ค่ะ ทักทายก็ดีคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะสำหรับเช้านี้เนาะค่ะ มาอีกแล้วสิ่งดีมีประโยชน์นำมาฝากเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ หลังจากจะดื่มกาแฟ LD คู่หู <laughs> คู่ใจเนาะค่ะดื่มเป็นประจำซุมื้อแล้วเราก็สิมาทำความรู้จักกับสินค้าอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับ ในเครือดีเจกุ้งนางเนาะค่ะตัวนี้สิเป็น น้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกพี่ตัว ในกล่องนี่ก็จะเป็นขวดน้อยเนาะค่ะเนาะขวดเล็กสำหรับผู้ที่ มีอาการ ป่วยอยู่ก็ดื่มได้บ่ป่วยก็ดื่มได้เนาะจ้ะอันนี้จะเป็นขวดน้อยเนาะค่ะขวดเก่าสมัยเก่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ขวดเล็กแล้วทีนี้เราก็ มาเฮ็ด อีกขนาดหนึ่งขึ้นมาสำหรับผู้ที่ ดื่มเป็นประจำเนาะค่ะขวดนี้ขวดน้อยมันกินได้น้อย <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดขวดใหญ่เนาะจ้ะเนาะขวดใหญ่980 ml ค่ะพี่ตัวเลขอะค่ะ เห็นบ่จ้ะ980 ml คือเกือบลิตรเนาะค่ะเนาะเกือบลิตรสำหรับผู้ที่ป่วยก็ดื่มได้ผู้บ่ป่วยก็ดื่มได้พี่รสชาติดีค่ะเห็ด6สายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศสกัดอย่างดีเฮาผ่านกระบวนการตรวจสอบผ่านอย.ผ่านฮาลาลแล้วก็ดื่มได้ไม่มีผลข้างเคียงสำหรับผู้ที่ อ่อนแอป่วยหรือว่าบ่ป่วยหรือว่าร่างกายแข็งแรงอยากจะดื่มเพื่อสุขภาพเพราะว่าตัวนี้เป็นอาหารเสริมค่ะ เหมาะสำหรับบางกลุ่มก็สิเป็นพวกวัยทำงานแน่แล้วก็เป็นผู้สูงอายุแน่นะคะเนาะอยากจะซื้อไปให้ ผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ดื่มก็นี่เลยค่ะน้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกคุ้มค่าค่ะคุ้มราคานี่คือสำหรับ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่คุณนางนำมาฝากมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะนี่คือน้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกคือเพิ่นว่าหั้นแหล้วเนาะพี่เนาะดื่มทุกวันดีทุกวันเนาะค่ะสุขภาพดีบ่มีค่าอยากได้เฮ็ดเอง <laughs> เอามื้อนี้เนาะค่ะสั้นๆแบบกระชับกระชับเนาะสำหรับของฝากจากดีเจกุ้งนางสนใจอยากจะสั่งซื้อเนาะค่ะหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ 085-763-7631 085-763-7631 เนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ค่ะทักทายก็ดีคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะสำหรับเช้านี้เนาะค่ะ มาอีกแล้วสิ่งดีมีประโยชน์นำมาฝากเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ หลังจากจะดื่มกาแฟ LD คู่หู <laughs> คู่ใจเนาะค่ะดื่มเป็นประจำซุมื้อแล้วเราก็สิมาทำความรู้จักกับสินค้าอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับ ในเครือดีเจกุ้งนางเนาะค่ะตัวนี้สิเป็น น้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกพี่ตัว ในกล่องนี่ก็จะเป็นขวดน้อยเนาะค่ะเนาะขวดเล็กสำหรับผู้ที่ มีอาการ ป่วยอยู่ก็ดื่มได้บ่ป่วยก็ดื่มได้เนาะจ้ะอันนี้จะเป็นขวดน้อยเนาะค่ะขวดเก่าสมัยเก่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ขวดเล็กแล้วทีนี้เราก็ มาเฮ็ด อีกขนาดหนึ่งขึ้นมาสำหรับผู้ที่ ดื่มเป็นประจำเนาะค่ะ ขวดนี้ขวดน้อยมันกินได้น้อย <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดขวดใหญ่เนาะจ้ะเนาะขวดใหญ่980 ml ค่ะพี่ตัวเลขอะค่ะ เห็นบ่จ้ะ980 ml คือเกือบลิตรเนาะค่ะเนาะเกือบลิตรสำหรับผู้ที่ป่วยก็ดื่มได้ผู้บ่ป่วยก็ดื่มได้พี่รสชาติดีค่ะเห็ด6สายพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศสกัดอย่างดีเฮาผ่านกระบวนการตรวจสอบผ่านอย.ผ่านฮาลาลแล้วก็ดื่มได้ไม่มีผลข้างเคียงสำหรับผู้ที่ อ่อนแอป่วยหรือว่าบ่ป่วยหรือว่าร่างกายแข็งแรงอยากจะดื่มเพื่อสุขภาพเพราะว่าตัวนี้เป็นอาหารเสริมค่ะ เหมาะสำหรับบางกลุ่มก็สิเป็นพวกวัยทำงานแน่แล้วก็เป็นผู้สูงอายุแน่นะคะเนาะอยากจะซื้อไปให้ ผู้เฒ่าอยู่บ้านหรือว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ดื่มก็นี่เลยค่ะน้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกคุ้มค่าค่ะคุ้มราคานี่คือสำหรับ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่กุ้งนางนำมาฝากมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะนี่คือน้ำเห็ดผสมสมุนไพรตราเทียนโกคือเพิ่นว่าหั้นแหล้วเนาะพี่เนาะดื่มทุกวันดีทุกวันเนาะค่ะสุขภาพดีบ่มีค่าอยากได้เฮ็ดเอง <laughs> เอามื้อนี้เนาะค่ะสั้นๆแบบกระชับกระชับเนาะสำหรับของฝากจากดีเจกุ้งนางสนใจอยากจะสั่งซื้อเนาะค่ะหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ 085-763-7631 085-763-7631 เนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย